ถูกป่ะเดี๋ยว แต่จริงๆกับมันมี แต่รายละเอียดไม่ได้เขียนไว้ซึ่งเป็นตัวแทนของชาวบ้าน อัดเต็มที่ผ่านท่านประธานรออยู่ ตลาดเนี่ยสภาพเป็นไง ก่อนที่จะเดินการก่อสร้าง ถนนกทมไม่ได้ดีก็มีขบวนเสด็จ
สภากรุงเทพมหานครติดตามการแก้ไขปัญหาผลกระทบจากการก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงิน วันนี้นายสุไหง แสวงสุข สมาชิกสภากรุงเทพมหานครเขตทวีวัฒนา ในฐานะประธานคณะกรรมการการโยธาและผังเมือง สภากรุงเทพมหานครและคณะลงพื้นที่ติดตามปัญหาร้องเรียน และความคืบหน้าในการแก้ไขปัญหาผลกระทบจากการก่อสร้างโครงการรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงิน โดยมีนายสมชายเดชาภรณ์ผู้อำนวยการกองแผนงานสาธารณูปโภคและสิ่งแวดล้อมสำนักการโยธากรุงเทพมหานคร และผู้เกี่ยวข้องร่วมชี้แจง ณ บริเวณถนนจรัญสนิทวงศ์สถานีรถไฟฟ้าบางอ้อ และถนนเพชรเกษมสี่แยกท่าพระนายสุไหงกล่าวว่าจากการติดตามปัญหาการร้องเรียนและผลกระทบการก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงิน ในพื้นที่ก่อสร้างช่วงหัวลำโพงบางแค และช่วงบางซื่อท่าพระ บริเวณถนนเพชรเกษมและบริเวณถนนจรัญสนิทวงศ์พบว่ามีจุดพื้นผิวถนนที่ได้รับผลกระทบจากการก่อสร้างกว่า 200 จุด ซึ่งได้รับการดำเนินการแก้ไขไปแล้ว แต่จากการตรวจสอบจุดที่มีปัญหาล่าสุดยังมีประมาณ 20 จุด และเป็นจุดใหญ่ที่มีการขุดเจาะถนนเพื่อวางระบบสาธารณูปโภคในการเดินระบบรถไฟฟ้าที่ยังคงต้องเข้าไปดำเนินการแก้ไขซ่อมแซมผิวจราจรเพิ่มเติม เนื่องจากเป็นเส้นทางที่มีการจราจรหนาแน่น มีรถวิ่งผ่านตลอด คงต้องคอยปรับปรุงแก้ไขดูแลจนกว่าจะเสร็จโครงการ ทั้งนี้ทางคณะกรรมการตั้งข้อสังเกตถึงการดำเนินการแก้ไขปัญหาพื้นผิวถนน เพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนที่ผ่านมา ยังมีความล่าช้าในการดำเนินงาน ส่งผลกระทบทำให้ปัญหาการจราจรในพื้นที่เพิ่มขึ้น รวมทั้งอุบัติเหตุเกิดขึ้น ทั้งนี้ผู้บริหารควรสำรวจจุด ด้านนายวิรัต คงคาเขต สมาชิกสภากรุงเทพมหานครเขตบางกอกใหญ่ กล่าวเพิ่มเติมว่าในส่วนของค่าเสียหายจากการดำเนินการรื้อย้ายต้นไม้กว่า 2,700 ต้น เป็นเงินกว่า 29 ล้านบาทนั้น ในการเวนคืนพื้นที่เพื่อก่อสร้างรถไฟฟ้าทางการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทย จะต้องชดใช้ค่าเสียหายกับกรุงเทพมหานคร ก่อนที่จะดำเนินการรื้อย้ายต้นไม้เพื่อเพิ่มเติมในส่วนที่มีการเวนคืน บริเวณสี่แยกท่าพระ ทั้งนี้ทางคณะกรรมการจะประชุมติดตามปัญหาและ การดำเนินโครงการหากไม่ได้รับการแก้ไข จะเสนอข้อมูลต่อที่ประชุมสภากรุงเทพมหานคร เพื่อให้มีผู้บริหารเร่งดำเนินการต่อไปตามขั้นตอน ทีมข่าวสภากรุงเทพมหานคร กองประชาสัมพันธ์
ผู้ว่าผมเนี่ยโอ้ การบอก100 ล้าน 100 ล้านเนี่ยซ่อม โทษ ประธานยังหวั่นใจเลยเนี่ย
เราไม่ได้บอกว่าไม่ให้สร้าง เราเห็นด้วยกับ รถไฟฟ้า แต่ว่าเราก็คำนึงถึงผลกระทบกับประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อน อย่างถนนเพชรเกษมช่วงขาออกตรงเป็นก็ในนามของคณะกรรมการ โยธาและผังเมืองนะฮะได้รับการร้องเรียน จากถนนจรัญสนิทวงศ์และถนนเพชรเกษมเนื่องจากมีการก่อสร้าง รถไฟฟ้าสายสีน้ำเงิน นะโดยเฉพาะเกี่ยวเรื่องผิวจราจร ที่ทำให้เกิดปัญหาอุปสรรคกับการ สัญจรไปมาของพี่น้องประชาชนแล้วก็เกิดอุบัติเหตุ นะฮะก็ทางคณะกรรมการได้รับร้องเรียน ได้ติดตามสภาพก็จะเร่งรัดให้หน่วยงาน ที่รับผิดชอบโดยเฉพาะรฟม.เนื่องจากมีข้อตกลงกับกรุงเทพมหานครที่จะต้องดำเนินแก้ซ่อมแซมเร่งด่วนเพื่อไม่ให้เกิดผลกระทบความเดือดร้อนกับประชาชน แต่ว่าที่ผ่านมาเราก็มีการพูดคุยกันมาสองครั้ง นะแต่ว่าปัญหาก็ยังมีอยู่ เพราะฉะนั้นคณะกรรมการได้มาติดตามเพื่อจะเร่งรัด เนื่องจากว่าถ้าทางรฟม.ไม่รีบดำเนินการเนี่ยเราจะให้หน่วยงานของกรุงเทพมหานครเข้ามาดำเนินการเร่งด่วนเพื่อที่ไม่เกิดปัญหาอุปสรรคด้านการจราจร และอุบัติเหตุ ก็เป็นหน้าที่ของกรุงเทพมหานคร
เสี่ยงอันตรายยังไงบ้างครับการทำแบบนี้ไว้ก่อนล่วงหน้า
คือเนื่องจากว่าบางจุดเนี่ยเป็นหลุม นะเป็นหลุมลึกแล้วก็คนที่โดยเฉพาะรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยเขาก็ไม่ทราบว่าจุดไหนที่มีปัญหา อาจจะตกแล้วก็ทำให้รถเสียหลัก
แสดงว่าที่ผ่านมามีอุบัติเหตุลักษณะ
มีครับมีอย่างต่อเนื่องมีบ้างมากบ้างนะ เล็กๆน้อยๆเนี่ยเป็นประจำ
และแนวทางหลังจากนี้คือทางกทมจะแก้ไขหรือว่าให้ทางคุยกับทางรฟมก่อน
ครับในส่วนที่ประสานกับรฟม.ก็ทาง
และได้มีการเสนอ
กองประสานงานสาธารณูปโภคก็ประสานแต่ในส่วนที่ หน่วยงานของกทมเองจะต้องเร่งรัดดำเนินการในการซ่อมแซมในภาย 24 ชั่วโมงก็ต้องทำนะครับเพื่อไม่ให้เกิดปัญหา ผลกระทบกับประชาชน
เป็นไปได้ไหมครับที่จะร่วมกันทำระหว่างกทมกับ
ครับต้องร่วมกันฮะต้องร่วมกันเพราะว่ามันเป็นสองเส้นระหว่างถนนจรัญสนิทวงศ์ กับถนนเพชรเกษมแต่ละจุดเนี่ยเป็นปัญหาเรื่องการเจาะที่ระบบไฟฟ้า ทำให้มีปัญหาในช่วง
เร็วสุดจะเริ่มได้เมื่อไหร่
คือผมก็ได้มีการประสานงานนะกับหน่วยงานของกรุงเทพมหานครแล้วโดยเฉพาะสำนักการโยธาให้เร่งด่วนแล้วก็ให้แต่ละจุดที่มีปัญหาให้แจ้งประสานกับทางรฟม.ภายใน 24 ชั่วโมง
ภายในเดือนนี้จะเริ่มได้
คือต้องเริ่มมาเดือนนี้ฮะวันนี้ก็ต้องเริ่มแล้วครับต้องเริ่มแล้วไม่รอแล้ว
ลักษณะของการ